สวัสดีพี่น้องป้องปลายนะครับวันนี้เนาะ วันนี้เราจะไปไซครับ
สิรินทร
ออกล่า อีพีหาเลยครับวันนี้ สี่คนครับวันนี้ เดี๋ยวจะมีตามมาอีก โปรดิวเซอร์ใหญ่ คือได้ ที่ตามมาอีกอยู่ ยังไม่บอกกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับตอนนี้เรากำลังที่เดินทางไป ภูกระแตนะครับเนาะ มันไปออกล่าปลานะครับใส่หม้องครับมัน ของจริง ครับ ไปครับเซียนเบอร์ครับมัน
รอชมผลงาน
รอติดตามครับ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ภูกระแตครับมื้อนี้ ให้มาล่าปลาเลยมื้อนี้
ทีมงานเฮาก็โอ้ห่างหายครับช่วงนี้
เดี๋ยวหน่วยสองสินำมา เซียนเบอร์
วันนี้เฮามาล่าปลาด้วยครับ
เซียนเบอร์ลงครับเซียนเบอร์เฮ็ดอะ บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ
อู้มันไข่ได้อยู่เนี่ย
เบิ่งครับโซเฟอร์เฮา
เฮาต้องไปเขาทั้ง
โซเฟอร์เฮา ว่าจังไดครับมื้อนี้
เสียละเสียละ
เสียแนวเลย
เสียแล้วครับเสียแล้ว
เป็นตะไลปลาอยู่บ่มื้อนี้
ไม่สีบ่คือบ่
เป็นอะไรได้อยู่ครับ ตอนนี้เรากำลัง
คือคือคือ ตอนนี้เราต้องลงน้ำก่อน
เริ่มเบิ่งทำเลแล้วครับ เดี๋ยวสิหาปลา จามิงว่าจังไงครับ เป็นอะไรได้อยู่ละบาน
คือคือคืออยู่ คือคืออยู่มีแต่แหน
สมมติว่าคันบ่มีปลาดิ
ฮะ
คันบ่มีปลาดิ
กินปู
คันบ่มีปู
มีปูกินปลาคือเก่า
มันสิบ่ได้ไปกินปลาบันดาลบ่
มันก็บ่เลิกแกเนาะ จะสิฮอดบันดาลนี่เก่ามันนะทางผ่านเนาะว้าว
เสียนเตือย เฮ็ดเดียวเสียนเตือย มึงเสียนบิวครับเสียนบิว เสียนบิวเป็นถ่ายรูปอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเส้นเดิมเส้นเคยครับ ออกล่าหน่วยสองเขา เดี๋ยวก็จะ นำมาที่หลัง สูตรเก่าสูตรเดิมเอ้า
บรรยากาศนะครับอู้แบบ พื้นๆบ้านนะครับ หาอยู่หากินแบบสไตล์ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ บ่ได้อิหยังมากมายหรอก มองเฮากำลังกลางนะครับ เพราะเฮ็ดเป็นเมนูกับข้าวแลงเฮา
ตอนนี้เรากำลังเริ่มกลางหมองแล้วเนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นโค้ดเนาะครับเนาะ
โคตรโคตรโคตรแผนกที่
แผนกสั่งอย่างเดียว
ไปไปไปกลาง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 ไป
อีกประมาณ ทุ่มสองทุ่มเราสิมายามเนาะพี่น้อง มันสิได้หยังแน่ๆบรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ มือดินเฮา มือดิมือดินเฮาทำงาน โอ้ยโอ้ยจ้ามิงเอามาพี่เอามาพี่ โอ้ย ออกล่าอีพีหาเนาะครับ วันนี้ ง่วย อันนี้แผนกขับเคลื่อน ของดีเฮาเนาะครับ
แอลกอฮอล์ ครับเกิดแอลกอฮอล์
แผนกขับเคลื่อนเฮา เสียนเตือย ห่วย ห่างละ ห่างละพี่น้องท่านห่างละ ตั้งเข้าไปเบรกเดียวห่างแล้วพี่น้องเอ้ย เทียนอยู่กับ กามิงเนาะพี่น้องทางนี้
อะไรแล้วไปสมบ่
สมยังลื่นคอแล้ววะ คือถือเลี้ยวเยี่ยมลอยมาได้ เอาดี กลางมองอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ
กูอยาก Ep.5 ออกกูเดี๋ยว
ออกแนวเลย ออกแนวเลย
พวกแล้ว
มาดขนาด
มาเรามาเรามาเรามา
อ่า ข้อแห้งอยู่แล้วครับ
มาดขนาดเลยเดี๋ยว
ใส่มือดีแต่ว่าข้อแห้งเนาะ
ใจใจ จะทายเกินหานาทีเลยเขาอ่ะ
อ่า
อันนาดีเปรียบเสมือนเหล้าไม่ได้
ว้าว
บ่แม่นขี้เราหรอกแต่ว่าหันด้านข้างเขาเอิ้นขาดจำ แม่นบ่เหงา
อ่าไปซื้อสด
มาที่เฮา ในเวลาตั้งเข็มเลย
บุกูเขียวเลยเราซ่องขวด ซ่องหลังไว้ยังสิกู
หาหน่วยสองเข้ามานี่บ่ครับผมบอกเลยว่า มีไว้แล้วละเป็นลังนะครับเรา หน่วยหนึ่งก็ยังสิเบิดเลยนี่บางไง
หน่วยหนึ่งสี่คนห้าคน กลางมองมันแล้วซ้ำครับ
บุกูเขียวไว้
เราสิเบิดอ่ะ มีแต่ผู้ข้อององข้อใหญ่ๆ ข้อเราขาวเนาะ คันสิไปมองเขานอนเห็นแต่เขากินเหล้าสี กลางเต็นท์ดีๆ คันบ่หารอยู่นำเขาครับ
ตอนนี้เรามาทายามองเนาะพี่น้องเนาะ เอากอกองไฟ ทาจีปลาเลยจักหน่อย นั่งชิวๆเอาบรรยากาศทุกคนสวง เป็นไงครับ
ฮะ
จามิง เป็นตายั่งอยู่นี่
ยังก็
เป็นตายั่งอยู่นี่
คือเก่าคือเก่า แซ่บคือเก่าครับ
เป็นไรครับเส้นบิว
อุ้ย ตามองนะครับเมาอะ ใส่บังไงอะ
ที่แตกยังอยู่ครับ
ตอนนี้ บักต้องนะครับหาภาษาไทย กระท้อนกระท้อน
กระโถน เส้นเบอร์ว่าอย่างไรครับ
โอ้ยเมาแล้วหัวหน้าเอ้ย มองกลางไปสิยามได้อยู่บ่นี่
ครับ มาบ้านเพิ่นก็ยากเพิ่นเบิดกูแนวนี่ นี่ยากเพิ่นเบิดกูแนวบูนี่นี่ บรรยากาศ
วัน
ยามค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มยามองเนาะครับเนาะ ตอนนี้เรากำลัง เริ่มยามอง อู้ ก็ได้ปลา หน่อยเนาะครับเนาะ ปลายังนี่อ้ายเขา
ก็เจ๊ขอ
น่ะ ปลาหน่อยแต่ว่าเราใส่ได้หลายเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เสียนเบอร์ครับ อู้ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง เป็นเวลา
โต๊ะใหม่วะนี่
หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะครับพี่น้อง เราก็ลงมายามม่วง คักขนาด อี พี เปิดเพลงก็เปิดพอ อู้ ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่
นี่ครับโต๊ะปลาพี่น้อง คันมาอยู่ทางผีบ่อึดแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่า
เนียน
อ่าเพิ่นสมบูรณ์หลายทางผีเด้อเขาเด้อเขาเนาะพี่น้อง
โอ้ยมันคือเด็กเขาเด็กเขาเลยนะพี่น้อง
อืม
รอเบิ่งครับทางที่สองสิให้ร้าย หรือบ่ ลงทุนขนาดเลยพี่น้อง จังไดก็
ให้ก่อนแดกเพิ่นว่าแสดงว่าได้หลายกว่าพี่น้อง
อู้แสดงว่าได้หลายเติบเลยนี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้องตัวปลานี่
อันอัน อันแรกว่าได้หลายแล้วเพิ่นว่าอันที่สองได้หลายกว่าพี่น้อง
ตัวปลานี่ เบิ่งนำกันครับ เบิ่งน้ำเพิ่นเบิ่งน้ำเพิ่น อู้คักขนาดพี่น้อง
เห็นขาวๆน่ะมีแต่ปลาเลยครับ แต่ว่ามันตัวใหญ่อาศัยเอาหลายตัว แต่ว่ายามปลดนี่มันสิปลดยากแน่อยู่บ่ล่ะ
ผมคนหนักแน่อยู่
แต่ว่าได้หลายดีครับ ตัวนี้ประมาณ เกือบสี่สิบตัวแล้วมั้งนี่พื้นนี่
ตอนต่อไปนะครับ
ปลาอยู่
เราก็เอาปลามาเสียไว้ซะก่อนพี่น้อง มองสามดาง คักขนาดพี่น้องปลา
สี่ด่างนะครับ
สีดาง
ประมาณขั้นต่ำด่างละ สี่สิบตัวนะครับ
ว้าว
จิ้มจิ้มนี่ร้อยหกสิบตัวมีไปแล้วครับ
หลังจากเขาพยายามมองมาเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอน ปลดปลาได้บาด
บ่ถือตัวนี่ ตัวบ่ถือตัว
ตอนนี้เขาปลดปลานะครับพี่น้อง มันก็ได้หลายอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปัญหาของมันนั่น
อืม
บ่แม่นหยังเลยครับ ปลดบ่เป็น ปลดบ่มันก็ปลดยาก
โอ้น้องผู้เชี่ยวชาญในพี่น้องเนาะ
ปลดบ่เป็นครับ
ขนาดเซียนเว้ยมันยังปลดหัวขาดหัวมุนเบิด
ห่วยมันสิเป็นไปแล้ว มันไกลหนาเลย
ปลาลายขนาดพี่น้องแต่ว่าเป็นปลาหน่อยเนาะครับเนาะ แม่นบ่เซียนเว้ย
แม่นครับ ปลาหนอง ต้นปลดเหรอครับ
เซียนบิว
จำเห็นนะครับ จำเห็นล่ะ
เซียนบิวเริ่มยืนบ่อยู่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เป็นเว้ยนี่ก็ปลดปลาเนาะพี่น้องเนาะ
กูน้อยเปลี่ยนเสืออยู่นี่
ครับตัวปลา
ยากเลย
พื้นหนึ่งประมาณสี่สิบห้าสิบตัว
น่ะ สี่สิบห้าสิบโตด้วย
เฮาที่อาศัยว่าหลายตัวนะครับ
นี่วะ
เออมีใคร
เรียกอยู่เอามาอยู่บ่
เอามาแล้ว เอามาเมื่อสองมื้อ โอ้บ่ถึงหรอกเลย
นี่ก็เป็น ตอนถอดแล้วเนาะครับเนาะ ปลาที่ไหลมารอบแรกรอบตีสองกันไปอีกเลยพี่น้อง นี่เซียนเบอร์ เซียนบิว
เอามาพักเอาแห้งนะครับ
ตอนนี้
โชเฟอร์เฮาจามิงครับ
กำลัง เติมพลังอยู่เนาะชาร์จแบต
ชาแบตอยู่ครับ
ครับ
ชาร์จแบต
เอาจามิงจำให้เบิ่งเลยจ้ะ
น้อยจำหน่อย
เอาเซียนโดเซียนโด
ครับผม
จำให้เบิ่งเลย
เอาแบบเบาหื้นหรือเบาห่างครับ
เอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลย
มาหาปั่นเขายังไงเนี่ย
อืม เอา จำให้เบิ่งเนี่ยเซียนโด น่ะ น่ะ
มา
โอ้ ข้างขนาดพี่น้อง มาเลยพี่น้องกินข้าว ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่ห้าทุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กลางทงกลางเดินนะพี่น้องมื้อนี้ คักขนาดครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าแล้วครับเนาะ เป็นเวลาตีห้า เวลามันอาจจะขาดเคลื่อนเนี่ยจากเมื่อคืนเนาะครับ เอาว่าสิมันใส่หมอง รอบตีสองเด้อ เอาเปลี่ยนเวลามาเป็นตีห้าเนาะครับเนาะ รอเบิ่งว่า ไอ้ตีห้ายามยามเช้ามันสิ ให้หลายปานใดหั้นนะพี่น้อง ก็ติดตามครับ มองรอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มทางมอง เอา รอบเช้านี่เป็นตะไดปลาลายอยู่ครับ
ฮะ
รอบเช้านี่เป็นตะไดปลาลายอยู่ครับ
คืออยู่ดิ
หืม
ได้
ก็มึงยังรอบบาด น้ำเหี้ยงขนาดครับ บรรยากาศก็ดีเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ ตีห้านี่ บ่แม่นแจ้งล่ะ บ่แม่นหกเจ็ดโมงล่ะเบิ่งติล่ะ ก็ภูกระแตเนาะครับ
ปลาไหลตัวนี้
นี่อ้ายเลา ทางมอง ลงไปน้ำแล้วเนาะครับเนาะ รอเบิ่งครับรอบเช้าก็ สิได้ปลาหลายกว่าเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำแห้งขนาด เนาะครับ น้ำแห้งก็คือเวลายามมองครับ หลังจากที่ อ้ายเพิ่น ใส่ใบตอนตีห้าเนาะครับ เป็นจั่งใดหลายตอนคืนอยู่ว่ะ บรรยากาศครับ บรรยากาศดีขนาดครับ บรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะ ลงมาพี่ลงมาพี่น้ำเย็นขนาด รอเบิ่งครับว่าสิได้หลาย พร้อมคืนอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เซียนเบอร์เซียนเบอร์มาไหมเซียนเบอร์ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปเท่านี้นะครับ
จดหมายไข่มีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามห่วง